สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบ๊บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม เอาละครับ เอฟ ซี ครับว่าจะออกไปนะครับทำเถียงนาน้อยนะครับดูบรรยากาศนะครับ ฝนตก นะครับฝนตก นะครับ ก็เมื่อกี้ ไปซื้อไอ้นี่มานะ เอฟ ซี นะ นะครับก็มีไม้อัดนะครับนี่ นะครับมีไม้อัดนะครับ แล้วก็มีร่ม เดี๋ยวเอานี้มาก่อนนะครับอึบขานะ อึบ อึบ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นขาล่มแล้วก็ล่มนะทุกคนล่ม นี่นะ นี่นะครับผม อันเนี้ยจะเอาไว้กลางนะครับ ครับอันนี้ร่มก็จะเอาไว้กลาง กันแดดกันฝนนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะลองแกะมันออกมานะ อ่า อ่ะนี่ครับ เอฟ ซี ร่มนะครับ ก็เป็นร่มที่แมงกะบี้เพิ่งไปซื้อมาเนาะ อันนี้ก็เป็นร่มสีเขียวนะครับนี่ นะครับเข้ากับธรรมชาติเลยนะทุกคน เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาออกมาตั้งข้างนอกเนาะ ครับข้างในอาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดนะครับ อ่า นี่นะครับ ได้แล้วนะครับร่มเขียวนะครับทุกคน นี่นะฮะ ร่มอันนี้นะครับผมก็จะเอาไว้ อ่าเอาไปตอนทำเถียงนานะครับเพราะว่ากันแดดกันฝนนะครับ ก็ราคานะครับผมซื้อร่มนะครับตัวนี้มาพร้อมขาแล้วก็ ไม้อัดนะครับสิบห้ามิลนะครับสีดำนะครับ ก็รวมทั้งหมด สองพันห้าร้อย กว่าบาท เอฟ ซี นะครับของสองอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็เป็นร่มนะครับขนาดสี่สิบห้านะครับ ตอนแรกเนี่ยผมไปดูที่ร้านมันมีขนาดห้าสิบซึ่งมันใหญ่มากนะฮะ อ่ะผมก็เลยบอกว่าผมขอร่มขนาดที่มันเล็ก เล็กกว่าอันห้าสิบได้ไหม นะครับอ่ะเขาก็บอกมาว่าอ่ะน่าจะเป็นประมาณสี่สิบห้านะครับอ่ะตัวนี้โอเค นะครับแล้วก็ ตัวฐานล่างก็เป็นกากบาทแบบนี้นะครับเพื่อที่จะสวมแล้วก็รับ นะฮะน้ำหนักของร่มแต่เราต้องหา พวกอิฐบล็อกหรือว่าของหนักๆมาวางทับนะครับ เวลาที่ลมมันมาเนี่ยจะได้ไม่ต้องปลิวนะทุกคน อ่ะคราวนี้ นะครับเราก็มาดูนะครับนี่คือเป็น กระดานนะครับไม้อัดนะครับ นี่นะครับ เอาติดเหล็กนะครับแต่สักครู่นะฮะ เดี๋ยว กระดานไม้อัดนะครับ ผมก็จะเอาวางไว้นะครับข้างบนนะครับ อ่ะ น่าจะเป็น ช่วงนี้นะครับ ยอง นะครับผมก็จะหาไม้ไผ่นะครับมามาวางเอาไว้แล้วก็เอาไม้อัดนะครับวางนะครับผม เพราะว่าไม้อัดเนี่ยผมจะยังไม่เอาไปนะครับ คือให้คานล่างเนี่ยมันเสร็จเสียก่อนนะครับ เราถึง จะใช้นะครับไม้อัดนะครับตีเป็นแผ่นพื้นนะครับ อ่าที่ผม กะมาเนี่ยนะครับ ก็คือ ความกว้างความยาวนะครับของเถียงนาน้อยผมเนี่ยมันก็ อ่ามีมีขนาดกว้างกว่าไม้อัดตัวนี้ ก็เลยต้องซื้อมาสองแผ่นเพื่อที่จะเอามาต่อกัน นะครับผม อ่ะ อ่าผมก็มีขั้นตอนในการทำนะ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยว เอฟ ซี ค่อยดูตอนต่อไปนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะเก็บนะฮะ เก็บไม้อัดก่อน นะครับผม เอาละครับเราก็จะเก็บร่มก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไม้อัดนะครับ เอามาเก็บนะครับทุกคน เดี๋ยวผม อ่าจะต้องนะครับจัด ข้างบนก่อน เพื่อที่จะให้มันวางได้นะทุกคนนะ อ่าโอเคตรงนี้น่าจะได้อยู่ นะครับส่วนส่วนบนนี้น่าจะได้อยู่นะทุกคน ผมจะตั้งกล้องไว้นะทุกคน ฝนก็ตกไปปล่อยๆนะครับ เราเก็บไม้อัด นะครับ แล้วก็ใส่ไปหนึ่งแผ่นแล้วนะ เหลืออีกหนึ่งแผ่นทุกคน อันนี้แผ่นที่สองนะครับ ที่สอง ก็ ปึ๊บ นี่ เราจะเอาเก็บไว้ก่อนนะครับจนกว่าเราจะทำคานล่างเสร็จนะครับ ถ้าทำคานล่างเสร็จแล้วเราก็จะ เอาแผ่นไม้อัดเนี่ยเอาไปตีใส่นะทุกคน อันนี้ก็ไม่โดนฝนนะครับไม่โดนฝน ครับตอนนี้ผมก็เก็บนะฮะไม้อัดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมมีขนมอยู่เดี๋ยวจะให้ น้องหมาของผมนะครับทุกคน นะมองมาแล้ว มาเร็วกินขนมเร็ว ย่องย่อง เร็วเร็ว แล้วมีขนมให้เร็วเร็ว แบ่งกันกิน นะครับ เดี๋ยวนะ โอ้มันให้แค่สองชิ้น เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแกะก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เอา หนึ่ง สอง เอาแย่งกันทำไม ที่ทำหล่นเนี่ยเอา เอาดิเคี้ยวสิ อืม เคี้ยวเออเคี้ยว อืม กินดิ อืม เอา เอามากินในดีกัน หมดแล้ว อืมเอา เนี่ย หมดแล้ว โอเคไหม โอเคนะ หมดแล้ว เออ อืม เก็บถุง อย่ากัดกัน ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แมงกาบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ